สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ขึ้นแท่นคู่รัก วาร์ปเก่ง คู่รักคนดัง ควงแขนจัดทริปหวาน ล่าสุด บินลัดฟ้าอีกแล้ว อีกหนึ่งคู่รักที่พอเปิดตัวปุ๊บ ก็มีโมเมนต์หวานๆให้เราได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆสำหรับก้อย อรัชพร โภคินภากร กับนิกกี้ณฉัตร จันทพันธ์ ซึ่งคู่นี้นับได้ว่าตั้งแต่คบกันมา ก็ไม่มีปัญหาเคืองใจกันเลย ทุกอย่างราบรื่น และสวีทหวาน จนคนรอบข้าง และแฟนๆอิจฉาตาร้อน และไม่นานมานี้ ทั้งคู่ก็เพิ่งไปเที่ยวด้วยกัน ที่อเมริกา ล่าสุด ทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันอีกแล้ว โดยทางด้านนิกกี้ณฉัตรโพสต์คลิปคู่ก้อยในรถส่วนตัว ต่อมาทางด้านก้อยก็ได้โพสต์ภาพนิกกี้ผ่านอินสตาแกรม @ก้อยหยก ที่นั่งอยู่บนเครื่องบิน พร้อมระบุข้อความว่า 1 hour flight he already is to capture yeah ท่ามกลางแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ ขอให้เดินทางปลอดภัย เอ๊ะ ว่าจะไปเที่ยวไหนกันล่ะครับ รอชมภาพสวยๆกันอยู่นะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ